นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของกัลโช่เซเรียอา สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ มีลงเตะในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสาม ที่ผ่านมา เราไปดูผลการแข่งขัน พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี กัลโช่เซเรียอา ในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มีลงเตะกันทั้งหมด สาม คู่ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ คู่แรก อินเตอร์มิลาน เปิดบ้านเสมอกับซัสซูโอโลไปถึง สาม ประตูต่อ สาม ถือว่าคู่นี้ยิงกันเยอะเลยนะครับ อีกหนึ่งคู่ก็ยิงกันเยอะเช่นกัน อตาลันตาเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอ รองจ่าฝูงไปได้ สาม ประตูต่อ สอง และคู่สุดท้าย โรม่าเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากผลการแข่งขันทั้งหมด เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาล่าสุดทุกทีมก็ลงแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดกันไปครบแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นยูเวนตุสมี หกสิบหก คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง ลาซิโอที่เริ่มห่างที่ หกสิบสอง คะแนน อันดับที่สาม อินเตอร์มิลานมี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับที่สี่ อตาลันตามี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับที่ห้า โรม่ามี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่หก นาโปลีมี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่เจ็ด ปาม่า และอันดับที่แปด เอซีมิลาน ต่างก็มี สามสิบเก้า คะแนนเท่ากัน อันดับที่เก้า เฮเลสเวโรนามี สามสิบแปด คะแนน อันดับที่สิบ กายารีมี สามสิบห้า คะแนน มาดูกันต่อที่ครึ่งล่างของตารางคะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด โบโลญญา มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบสอง ซัสโอโล มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบสาม ฟิออเรนติน่า มี สามสิบเอ็ด คะแนน เท่ากับอันดับที่ สิบสี่ อย่างโตริโน อันดับที่ สิบห้า อูดิเนเซ่ มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบหก ซามโดเรีย มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เจนัว มี ยี่สิบห้า คะแนน เท่ากับอันดับที่ สิบแปด ที่อยู่ในพื้นที่โซนตกชั้น อย่างเรเช่ อันดับที่ สิบเก้า สปอน มี สิบแปด คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ ยี่สิบ เบรชชา มี สิบเจ็ด คะแนน ปิดท้ายกันที่อันดับดาวซัลโวล่าสุด อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นชิโร่ อิโมบิเล่ จากลาซิโอ ยิงไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู ตามมาด้วยโรนัลโด จากยูเวนตุส ยี่สิบสอง ประตู ส่วนลูกากู จากอินเตอร์มิลาน ที่อยู่อันดับสาม ยิงเพิ่มเป็น สิบเก้า ประตู อันดับที่สี่ จัวเปโต จากกายารี สิบหก ประตู ปิดท้ายที่อันดับที่ห้า โจซิฟ อิลิซิส จากอาตาลันตา สิบห้า ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาในนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลที่ลงเตะกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนในนัดถัดไปจะเป็นนัดที่ ยี่สิบแปด ก็ลงเตะกันอย่างต่อเนื่องในสุดสัปดาห์นี้ เราจะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ